สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการคนหลังข่าวกับดิฉันณัชชาวีวานิสุรางค่ะพบกันเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ 15 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกา 30 นาทีผ่านทางช่องทางที่หลากหลายไม่ได้มีเฉพาะเพียงแค่หน้าจอ TNN ช่อง 16 เท่านั้นแต่เรายังมีโซเชียลมีเดียทั้ง Facebook YouTube Application TikTok Instagram และ Twitter ให้คุณผู้ชมติดตามข้อมูลข่าวสารกันตลอดทั้งวันในหลากหลายประเด็นช่องทาง YouTube อย่าลืมกด Subscribe ที่คนหลังข่าว Channel จะได้ไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจทั้งประเด็นการเมืองเศรษฐกิจสังคมการต่างประเทศและเคล็ดลับดีๆในการดูแลสุขภาพค่ะยกตัวอย่างเช่นถ้าเกิดเราพูดถึงความคืบหน้าในการฉีดวัคซีนให้กับเด็กนักเรียนและนักศึกษาจะเห็นว่ามีความคืบหน้ามากทีเดียวนะคะเพราะว่าข้อมูลล่าสุดรายงานมาค่ะว่ามีนักศึกษาและบุคลากรในมหาวิทยาลัยได้รับวัคซีนแล้วมากกว่า1ล้านคนนอกเหนือจากนี้นะคะไปดูในกลุ่มของเด็กนักเรียนบ้างพ่อแม่ผู้ปกครองมีความประสงค์ให้เด็กรับวัคซีนแล้วตัวเลขไม่ต่ำกว่า 1,130,000 คนค่ะแล้วถ้าเกิดเราจะไปดูเป้าหมายของการเปิดเทอมเปิดเรียนกันแบบออนไซต์แล้วก็ทั้งโรงเรียนและมหาวิทยาลัยตั้งเป้าหมายในการเปิดเทอมในวันที่ 1 พฤศจิกายน 2564 แต่ก็ต้องขึ้นอยู่กับความพร้อมแต่ละพื้นที่และสถานที่ที่ต้องยอมรับว่ามีไม่เท่ากันด้วยเอาล่ะช่วงนี้พักกันสักครู่ก่อนนะคะหลังจากนั้นในช่วงหน้ากลับมาอัปเดตข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับโควิด -19 ไปด้วยกันค่ะ
ธนาคารอาคารสงเคราะห์จัดทำโครงการกองทุนเพื่อที่อยู่อาศัย Bank on Bank ยกระดับคุณภาพชีวิตคนในชุมชน ด้วยการให้ยืมเงินจากกองทุนนำไปปรับปรุงซ่อมแซมต่อเติมบ้าน ให้มีสภาพที่น่าอยู่อาศัย และเงินก้อนนี้จะถูกหมุนเวียนไปซ่อมแซมบ้านหลังอื่นๆ เพื่อส่งต่อความสุขให้ชุมชนอย่างยั่งยืน ไม่ใช่แค่หน้าที่ แต่คือความห่วงใย ธนาคารอาคารสงเคราะห์ ธนาคารที่อยู่ในหัวใจของคนไทย
ถึงเวลาแล้วที่คนฐานรากต้องมาก่อน พวกเขาต้องได้รับความช่วยเหลือ ต้องเข้าถึงโอกาส มีหนี้น้อยลง มีรายได้ที่มากขึ้น เพราะพวกเขาคือรากฐานของประเทศไทย มาช่วยกันสร้างรากฐานของประเทศให้แข็งแกร่ง เพื่อสังคมไทยที่ยั่งยืน
นี่คือจุดยืนของเรา
ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคม
กลับมาอัปเดตข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับโควิด -19 ไปด้วยกันค่ะ เริ่มต้นจะพาคุณผู้ชมมาติดตามการเตรียมความพร้อมเพื่อที่จะเปิดประเทศไทยรับนักท่องเที่ยวต่างชาติ โดยไม่ต้องกักตัวในวันที่ 1 พฤศจิกายนนะคะ ต้องมีการเตรียมความพร้อมกันหลายด้านด้วยกันหนึ่งในนั้นก็คือระบบขนส่งภายในประเทศไทย ซึ่งกระทรวงคมนาคมจะนำเสนอมาตรการให้ศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด -19 หรือสบคพิจารณากันในเร็ววันนี้ค่ะ ทั้งการเดินทางทางรถราง น้ำ และอากาศ ส่วนที่สิงคโปร์ค่ะเขาเริ่มต้นก่อนประเทศไทยนะคะ ที่มีการเปิดโอกาสให้นักท่องเที่ยวต่างชาติเดินทางเข้าประเทศได้โดยไม่ต้องกักตัวเบื้องต้น 8 ประเทศด้วยกัน หลังจากนายกรัฐมนตรีของสิงคโปร์ออกมาย้ำเลยว่าไม่สามารถที่จะใช้มาตรการล็อกดาวน์และปิดประเทศได้ตลอดไป ดังนั้นจึงจำเป็นต้องมียุทธศาสตร์อยู่ร่วมกันกับโควิด -19 ให้ได้1ใน 8 ประเทศที่อนุญาตให้เดินทางเข้าสิงคโปร์ได้โดยไม่ต้องกักตัวนั่นก็คือสหรัฐอเมริกา แต่ปรากฏว่าสหรัฐอเมริกาค่ะ มีการออกประกาศคำเตือนประชากรของเขาบอกชาวอเมริกันให้หลีกเลี่ยงการเดินทางไปที่สิงคโปร์ และนอกจากนี้นะคะ วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปติดตามการฉีดวัคซีนแบบสูตรไข้ที่สหรัฐอเมริกาพิจารณาไม่ว่าจะเป็นกับนักท่องเที่ยวที่เดินทางเข้าไปในสหรัฐอเมริกา หรือกับประชากรในประเทศของเขา มีความเหมือนมีความแตกต่างกันอย่างไร ไปติดตามในรายละเอียดด้วยกันเลยค่ะ การเปิดประเทศต้อนรับนักท่องเที่ยวในวันที่ 1 พฤศจิกายนนี้ถึงแม้ว่าจะมีทั้งเสียงที่สนับสนุนและเสียงที่คัดค้าน แต่สิ่งสำคัญก็คือทุกฝ่ายต้องร่วมมือกันเดินหน้ามาตรการต่างๆ เพื่อความปลอดภัยและความเชื่อมั่นค่ะการเดินทางระบบขนส่งต่างๆ ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องสำคัญ กระทรวงคมนาคมจึงเตรียมเสนอสบคทำการปรับมาตรการสาธารณสุขคนไทยเดินทางให้เป็นมาตรฐานเดียวกันกับต่างชาติ โดยต้องฉีดวัคซีนครบ 2 เข็มนำร่อง เครื่องบิน รถไฟ และรถโดยสารทางไกลนายศักดิ์สยามชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมเปิดเผยว่าเตรียมเสนอให้ศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด -19 หรือสบค.
ทำการปรับมาตรการสาธารณสุขเพื่อควบคุมการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ในระบบการเดินทางของคนไทยให้เป็นมาตรฐานเดียวกันกับนักท่องเที่ยวต่างชาติเพื่อสร้างความมั่นใจให้กับนักท่องเที่ยวที่จะเดินทางเข้ามาท่องเที่ยวในประเทศไทยช่วงเปิดประเทศค่ะสำหรับคนไทยจะต้องได้รับการฉีดวัคซีนครบ 2 โดสก่อนการเดินทางท่องเที่ยวในประเทศไทยทุกครั้งซึ่งเบื้องต้นก็อาจจะบังคับใช้มาตรการดังกล่าวเฉพาะการเดินทางในรูปแบบทางไกลก่อนได้แก่การเดินทางโดยเครื่องบินการเดินทางโดยรถไฟและการเดินทางโดยรถโดยสารประจำทางข้ามจังหวัดเช่นรถของบริษัทขนส่งจำกัดหรือบขส.ยกเว้นการเดินทางผ่านระบบขนส่งมวลชนในระยะทางใกล้อย่างรถเมล์ขององค์การขนส่งมวลชนกรุงเทพหรือขสมก.นั่นเองสำหรับมาตรฐานด้านสาธารณสุขของคนไทยและต่างชาติก็ควรต้องเป็นมาตรฐานเดียวกันค่ะคนไทยต้องฉีดครบ 2 โดสถ้าเกิดไม่ครบไม่ให้เดินทางเราต้องสร้างความปลอดภัยให้กับคนไทยในประเทศด้วยไม่อย่างนั้นแล้วจะเกิดความเสี่ยงในการแพร่ระบาดจากการเปิดประเทศรวมทั้งเราต้องสร้างความมั่นใจให้นักท่องเที่ยวที่จะเดินทางเข้ามาด้วยอย่าให้คนไทยเอาเชื้อไปติดนักท่องเที่ยวจะทำให้นโยบายการเปิดประเทศล้มเหลวและนอกจากนี้นะคะมีการหารือเตรียมความพร้อมกับหน่วยงานด้านการคมนาคมขนส่งทั้งทางบกน้ำรางและอากาศเพื่อทำแผนรองรับการเปิดรับนักท่องเที่ยวในวันที่ 1 พฤศจิกายน 2564 โดยเฉพาะมาตรการด้านสุขอนามัยในการตรวจโดยจะนำระบบการตรวจอุณหภูมิแบบอัตโนมัติมาใช้ในระบบทางอากาศระบบรางโดยเฉพาะการเดินทางทางอากาศมีการประสานไปที่สายการบินให้เข้มงวดเรื่องการจำหน่ายตั๋วโดยสารโดยต้องขอดูเอกสารประกอบการรับวัคซีนให้ครบตามมาตรการสาธารณสุขจึงจะอนุญาตขายตั๋วให้นอกจากนี้ก็ต้องมีอุณหภูมิไม่เกิน 37.5 องศาเซลเซียสเป็นต้นทุกหน่วยงานมีความพร้อมในการรองรับการเปิดประเทศแล้ว คราวนี้ลองไปดูประเทศเพื่อนบ้านของเราอย่างสิงคโปร์บ้างนะคะ สิงคโปร์เขาก็อนุญาตให้ผู้เดินทางที่ฉีดวัคซีนครบโดสจาก 8 ประเทศเข้าเมืองของเขาได้โดยไม่จำเป็นต้องกักตัวค่ะ ก็เริ่มกันมาตั้งแต่เมื่อวานนี้ นี่ถือเป็นความพยายามจะลดข้อจำกัดเพื่อปรับตัวสู่การใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันกับโควิด-19 รัฐบาลสิงคโปร์เคยใช้มาตรการปิดพรมแดนล็อกดาวน์รวมถึงติดตามผู้สัมผัสใกล้ชิดผู้ป่วยโควิดเพื่อยับยั้งการระบาด แต่เนื่องจากตอนนี้ประชากรสิงคโปร์ฉีดวัคซีนครบเกินกว่า80%แล้ว ภาครัฐจึงหันมาให้ความสำคัญกับการผ่อนคลายข้อจำกัดต่างๆ เพื่อที่จะได้เดินหน้าฟื้นเศรษฐกิจได้นั่นเองค่ะสิงคโปร์เขาเริ่มต้นการเปิดโครงการ Travel Lane สำหรับผู้เดินทางจากบรูไนและเยอรมนีเมื่อช่วงเดือนกันยายน แล้วเมื่อวานก็เพิ่มมาอีก 8 ประเทศ ประกอบไปด้วยอังกฤษ แคนาดา เดนมาร์ก ฝรั่งเศส อิตาลี เนเธอร์แลนด์ สเปน และสหรัฐอเมริกาค่ะ ส่วนโครงการ Travel Lane สำหรับเกาหลีใต้จะเริ่มในวันที่ 15 พฤศจิกายน ภายใต้โครงการนี้ผู้เดินทางที่ฉีดวัคซีนป้องกันโควิด -19 ครบโดสรวมถึงมีผลตรวจโควิดเป็นลบ ทั้งก่อนออกเดินทางและขณะที่มาถึงสิงคโปร์จะได้รับอนุญาตให้เข้าเมืองได้โดยไม่ต้องกักตัวค่ะ ย้อนกลับไปก่อนหน้านี้ นายกรัฐมนตรีลีเซียนลุงได้กล่าวในการชี้แจงยุทธศาสตร์อยู่ร่วมกันกับโควิด -19 ว่าสิงคโปร์ไม่สามารถที่จะล็อกดาวน์และปิดประเทศได้ตลอดไป ถึงแม้ไวรัสสายพันธุ์เดลต้าจะระบาดได้ง่ายมาก และมันได้แพร่กระจายไปทั่วทั้งโลกแล้ว ต่อให้ประชากรทุกคนได้รับวัคซีนครบหมด เราก็ไม่สามารถกำจัดมันให้หมดไปได้ เกือบทุกประเทศก็ยอมรับความจริงในข้อนี้ค่ะ นอกจากดูแลผู้ติดเชื้อที่มีอาการน้อยปานกลางให้สามารถรักษาตัวได้เองที่บ้านแล้ว นายลีก็ย้ำด้วยนะคะว่าสิงคโปร์จำเป็นจะต้องเปิดรับผู้เดินทางจากต่างประเทศ เนื่องจากบริษัทข้ามชาติหลายพันแห่ง มีสำนักงานประจำภูมิภาคตั้งอยู่ที่นี่ แล้วธุรกิจเหล่านี้ก็จำเป็นต้องพึ่งพาสิงคโปร์ในฐานะที่เป็นศูนย์กลางธุรกิจและการบิน เพราะฉะนั้นจึงจำเป็นต้องทยอยเปิดพรมแดนอย่างปลอดภัย บริษัทและนักลงทุนจำเป็นต้องใช้สิงคโปร์เป็นฐานในการทำธุรกิจทั้งในระดับภูมิภาคและระดับโลก คนที่ทำงานให้บริษัทเหล่านี้ก็จำเป็นต้องเดินทางเพื่อหาเลี้ยงชีพสำหรับท่าทีของสหรัฐอเมริกากับการใช้วัคซีนไข้หลังจากที่อนุญาตให้ผู้ที่ได้รับวัคซีนสลับชนิดสามารถเข้าประเทศได้แต่ว่าต้องเป็นวัคซีนที่องค์การอนามัยโลกให้การรับรองล่าสุดปรากฏว่าสำนักข่าวต่างประเทศก็รายงานค่ะว่าสำนักงานอาหารและยาแห่งชาติสหรัฐหรือ FDA เตรียมอนุมัติการฉีดวัคซีนป้องกันไวรัสโควิด -19 แบบผสมผสานหรือการฉีดวัคซีนไข้ต่างชนิดกันให้กับประชาชนเป็นเข็มที่ 3 ที่เรียกกันว่า booster dose เพื่อกระตุ้นภูมิคุ้มกันป้องกันไวรัสโควิดซึ่งก็ถือเป็นการเพิ่มความยืดหยุ่นให้แพทย์และเจ้าหน้าที่ที่เป็นผู้ฉีดวัคซีนให้กับพี่น้องประชาชนด้วยแต่ยังไงก็ตามรายงานข่าวแจ้งด้วยนะคะว่าทางรัฐบาลสหรัฐจะไม่แนะนำให้ฉีดวัคซีนไข้แบบต่างชนิดกันโดยยังเห็นว่าการใช้วัคซีนชนิดเดียวกันเป็นเข็มกระตุ้นภูมิน่าจะดีกว่าการฉีดวัคซีนแบบไข้ในลักษณะนี้จะให้อยู่ในดุลพินิจของผู้ให้บริการการฉีดนั่นก็คือแพทย์ว่าจะตัดสินใจฉีดวัคซีนแบบต่างชนิดกันแก่ผู้ที่รับบริการการฉีดวัคซีนนั้นๆหรือไม่ค่ะรายงานข่าวเปิดเผยด้วยว่าการพิจารณาเพื่อที่จะอนุมัติของ FDA ในการฉีดวัคซีนแบบไข้ในครั้งนี้ก็มีขึ้นหลังจากเจ้าหน้าที่สาธารณสุขของสหรัฐได้ออกมาเรียกร้องตลอดช่วงหลายสัปดาห์ที่ผ่านมาด้วยการนำเสนอผลการศึกษาการฉีดวัคซีนแบบผสมผสานที่ระบุว่าจะช่วยสร้างภูมิคุ้มกันเพิ่มขึ้นหลายเท่าถึงหลายสิบเท่าในวัคซีนขนานต่างกันค่ะ ส่วนสูตรการฉีดไข้ในประเทศไทยนะคะล่าสุดกระทรวงสาธารณสุขไฟเขียวให้ใช้เข็มแรกเป็นซีโนแวคและเข็ม 2 เป็นไฟเซอร์แก้ไขปัญหาแอสตราเซเนกาขาดแคลนนั่นเองค่ะส่วนอีกสูตรหนึ่งก็คือเข็มแรกเป็นแอสตราเซเนกาเข็ม 2 เป็นไฟเซอร์อันนี้ใช้ในกรณีที่จำเป็นเท่านั้นเอาล่ะช่วงนี้พักกันสักครู่ค่ะ
ถึงเวลาแล้วที่คนฐานรากต้องมาก่อน พวกเขาต้องได้รับความช่วยเหลือ ต้องเข้าถึงโอกาส มีหนี้น้อยลง มีรายได้ที่มากขึ้น เพราะพวกเขาคือรากฐานของประเทศไทย มาช่วยกันสร้างรากฐานของประเทศให้แข็งแกร่ง เพื่อสังคมไทยที่ยั่งยืน
นี่คือจุดยืนของเรา
ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคม
กลับมาอยู่ด้วยกันต่อในช่วงที่ 3 ของรายการคนหลังข่าวกับคนเตือนภัยค่ะ ในช่วงหลายวันที่ผ่านมาสื่อสังคมออนไลน์มีการนำเสนอเรื่องของแอปพลิเคชันดูดเงิน นั่นคือกรณีที่เงินของเราเนี่ยหายออกไปจากบัญชีเป็นจำนวนมากค่ะ ซึ่งสมาคมธนาคารไทยก็ยืนยันนะคะ ว่าเงินที่หายออกไปจากบัญชีเนี่ยไม่ได้เกิดจากเรื่องของข้อมูลจากธนาคารที่มีปัญหาแต่อย่างใด แต่เป็นเพราะว่าเราทำธุรกรรมชำระค่าสินค้าและบริการร้านค้าออนไลน์ที่จดทะเบียนในต่างประเทศเป็นส่วนใหญ่ค่ะ เราไม่ได้มีหรอกเจ้าแอปพลิเคชันดูดเงินเนี่ย เพราะฉะนั้นช่วงคนเตือนภัยในวันนี้ เราจะมีการนำเสนอคำแนะนำทำอย่างไรเงินของเราถึงไม่หายออกไปจากบัญชี แล้วเราจะได้ไม่ต้องเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพ ลองไปติดตามในรายละเอียดด้วยกันเลยค่ะ ในช่วงหลายวันที่ผ่านมาเกิดกรณีการแชร์ในสื่อสังคมออนไลน์ มีผู้เสียหายถูกแฮ็กบัญชีธนาคารและแอปดูดเงินจำนวนหลายครั้งโดยไม่ทราบสาเหตุ สร้างความเสียหายซ้ำเติมความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชน ช่วงเวลาการแพร่ระบาดของโควิด -19 มีเครือข่ายชาวเน็ตหลากหลายเพจ ออกมาให้ความรู้และแชร์ข้อมูลวิธีการตรวจสอบบัญชีว่าโดนแฮ็กหรือไม่ และวิธียกเลิกผูกบัญชีกับแอปพลิเคชันช้อปปิ้งออนไลน์ต่างๆโดยเพจแชร์ประสบการณ์โดนหักเงินจากบัญชีโดยไม่รู้ตัว ได้แนะนำวิธีให้ประชาชนเร่งทำการตรวจสอบได้ด้วยตนเองดังนี้ค่ะ 1. ต้องเช็คตนเองว่ามีบัตรประเภทไหนเสี่ยงหรือไม่ ผู้เสียหายส่วนใหญ่มักจะมีบัตร ATM ที่เป็นบัตรเดบิต หรือมีบัตรเครดิตที่เป็น Mastercard หรือ Visa ใครไม่มี ATM เป็นบัตรเดบิตส่วนใหญ่จะรอดค่ะสำหรับผู้เสียหายส่วนใหญ่ที่มีบัตร Mastercard หรือ Visa ผูกบัตรกับแอปพลิเคชัน หรือไม่ผูกกับแอปพลิเคชันก็อาจโดนได้เหมือนกัน ผู้เสียหายที่มีบัตร ATM แบบ Mastercard และ Visa ถึงแม้ไม่ได้ผูกกับ Internet Banking และไม่เคยทำธุรกรรมออนไลน์ใดๆก็ตามก็มีโอกาสโดนแฮ็กได้เช่นกัน หากผูกบัญชีเดบิตเครดิตเข้ากับแอปพลิเคชันช้อปปิ้งออนไลน์ต่างๆ หรือแม้แต่ช้อปปิ้งผ่าน Facebook หรือผ่าน iCloud ของ Apple ก็ต้องไปยกเลิกการผูกบัตรทันที 2. วิธีเช็คธุรกรรมการเงินในแอปพลิเคชันธนาคารที่ใช้อยู่ เปิดแอปพลิเคชันธนาคารขึ้นมา แล้วกดไปที่เมนูธุรกรรมแถบเมนูด้านล่าง จากนั้นหน้าถัดมาให้เลือกกดที่เมนูประวัติ แล้วไปไล่ดูทุกรายการว่ามีรายการไหนถูกตัดยอดเงินออกไปแบบผิดปกติหรือไม่ หรือให้ไปอัปเดต Book Bank คือสมุดบัญชีธนาคารที่ธนาคาร นี่ก็เป็นอีกวิธีการหนึ่งที่เช็คได้ละเอียดถี่ถ้วน ถ้าเกิดมีต้องรีบติดต่อธนาคาร และแจ้งการตัดยอดเงินผิดปกติพร้อมแจ้งความ เช่นเดียวกันกับสำนักงานตำรวจแห่งชาติมีการแนะนำ 5 แนวทางป้องกันจากกรณีเกิดเหตุแอปดูดเงิน และแฮ็กบัญชีธนาคารให้กับพี่น้องประชาชน โดยแนะนำ 5 แนวทางการป้องกันกรณีที่คนร้ายได้ข้อมูลที่อยู่ด้านหน้าบัตร และตัวเลขรหัส 3 ตัวที่อยู่ด้านหลังบัตร คนร้ายจึงสามารถนำไปใช้ทำธุรกรรมผ่านทางออนไลน์ที่มีมูลค่าไม่สูงได้ โดยไม่ต้องใช้ OTP เพราะฉะนั้น 1. ต้องหลีกเลี่ยงการทำธุรกรรมที่ไม่น่าเชื่อถือผ่านทางออนไลน์ ที่ต้องทำการแจ้งข้อมูลหน้าบัตร และรหัส 3 ตัวที่อยู่ด้านหลังบัตร โดยเฉพาะอย่างยิ่งต้องระวังการหลอกลวงให้กรอกข้อมูลบัตรเพื่อจ่ายเงินค่าภาษีของเว็บไปรษณีย์ไทยปลอม ซึ่งคนร้ายจะทำหน้าเว็บไซต์มีโลโก้ไปรษณีย์ไทยเหมือนของจริง 2. หลีกเลี่ยงการกดลิงก์ที่มีการส่งมาทางอีเมล SMS หรือสื่อสังคมออนไลน์ 3. ถ้าหากต้องการเข้าไปที่เว็บไซต์ใด ก็ขอให้พิมพ์ชื่อเว็บด้วยตัวเองเพื่อป้องกันการเข้าไปสู่เว็บไซต์ปลอมที่มีความแนบเนียนมาก ประชาชนควรนำแผ่นสติกเกอร์ทึบแสงปิดรหัส 3 ตัวด้านหลังบัตร หรือจดรหัส 3 ตัวดังกล่าวเก็บเอาไว้ แล้วใช้กระดาษทรายลบตัวเลขรหัสดังกล่าวออกจากด้านหลังบัตรเพื่อความปลอดภัยในการใช้จ่ายประจำวัน และป้องกันมิจฉาชีพไม่ให้แอบถ่ายรูปด้านหน้าและด้านหลังบัตรเพื่อนำไปใช้จ่ายในโลกออนไลน์ 4. ถ้าหากผู้เสียหายตกเป็นเหยื่อ สามารถแจ้งไปยังธนาคารเพื่อทำการอายัดบัตร และปฏิเสธการชำระเงินค่าบริการทางออนไลน์ รวมทั้งทำการตรวจสอบรายการเดินบัญชี รวบรวมเอกสารที่เกี่ยวข้อง โดยสามารถเดินทางไปแจ้งความกับพนักงานสอบสวนในทุกพื้นที่ใกล้บ้าน เพื่อทำการสืบสวนสอบสวน พิสูจน์ทราบถึงตัวผู้ที่กระทำความผิด แล้วนำตัวมาดำเนินคดีตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไป 5. ประชาชนที่พบเห็นเบาะแสการกระทำความผิด สามารถแจ้งไปยัง call center สำนักงานตำรวจแห่งชาติได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 191 หรือ 1599 ตลอด 24 ชั่วโมง อย่าลืมนำวิธีที่เราแนะนำไปปฏิบัตินะคะ เพื่อที่จะป้องกันไม่ให้เงินของเราสูญหายออกไปจากบัญชีแล้วเราจะได้ไม่ตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพนั่นเองค่ะ วันนี้หมดเวลาของคนหลังข่าวแล้วค่ะ กลับมาพบกันใหม่พรุ่งนี้ 15 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกา 30 นาทีที่นี่ TNN ช่อง 16 สวัสดีค่ะ